อ่าโอเคมารีวิวรถไถกันดีกว่าครับเพิ่งมาลงเลยนะฮะประกอบเสร็จแล้วสตาร์ทติดแล้วนะฮะเป็นชิเบล่านะครับ เอส ยู หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับนี่สภาพ เป็นขับสี่นะสองเพลา มีตัวปั่นให้ด้วยนะครับเป็นเครื่องดีเซล ก็มาดูเครื่องดีเซล เครื่องดีเซลแบบนี้นะฮะเอามาเข้ามาส่องดูเครื่องดีเซลก่อน ไม่รู้แบบไหนรุ่นไหนนะถ้าใครเล่นอยู่ก็คงจะรู้แหละเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลสองสูบตัวนี้สิบห้าแรงม้านะครับผมเป็นสองเพลานะเดี๋ยวผมจะขับให้ดูมีระบบเกียร์อะไรบ้างมาดูระบบเกียร์เอามาดูระบบเกียร์ระบบเกียร์นี่ผมไม่อธิบายตามหน้าตานะเกียร์ก็คือมันจะมีเกียร์ถอยเกียร์ N เกียร์ low เกียร์ high นะครับผม เดินถอยหลังหนึ่งถอยหลังสามเกียร์นะครับผม เดินหน้าหกเกียร์นะครับแล้วก็ จี ที โอ สามชุด จี ที โอ มีมีสาม จี ที โอ ตัวปั่นเนี่ยเร่งได้สาม สามเลเวลนะครับผมนะแล้วก็ มีตัวนี้มี diff lock ก็คือเป็นติดลมนะครับผมอ่ะพอคร่าวๆประมาณนี้หางปั่น กว้างลืมบอกตลับเมตรเดี๋ยวลอง pause ไปก่อนดิเดี๋ยวหาตลับเมตรก่อน pause ก่อนลืมลืมอ่ะต่อนะ ดูหางเท่าไหร่วะ อู้อย่าอ่ำกันนี่ว่า เมตรสามสิบนะห่างเมตรสามสิบนะครับผม นะแต่บางคนเผื่อข่าวถามตัวรถตัวรถยาวเท่าไหร่ นะฮะ ตัวรถทั้งตัวเลยนะตั้งแต่หน้าจนถึงนี้เลยนะ สองเมตรสองเมตรเก้าสิบนะครับตัวรถยาวสองเมตรเก้าสิบนะฮะความกว้างของตัวรถฐานล้อหลัง ฐานล้อหลังกว้างเมตรหนึ่งนะ กว้างเมตรหนึ่งนะครับผมนะ แค่นี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวสตาร์ทขับกันดีกว่า เผาหัวไม้น้อยมากนะครับอันนี้ก็ชั่วโมงการใช้ห้าร้อยสี่สิบเก้าชั่วโมง นะผมว่าก็น้อยอะรถไถใช้มาห้าร้อยกว่า เดี๋ยวเปิดดูน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยว เช็คระบบก่อน จะรีวิวแล้ว <laughs> ก็น้ำมันอยู่นี่นะครับว่าแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผมหม้อน้ำ อ่าเดี๋ยวเติมน้ำแป๊บนึงนะโอเคผมจะ อ่าโอเคก็เดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะเผาหัวกันนะครับเหยียบคลัตช์นะแล้วก็สตาร์ทเร่งเครื่อง แหม เหมือนจะไม่ติด ลองไปก่อนนะผมไป โอ้ยไม่แรงเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นเครื่องสองเพลานะครับผมอ่ะเดี๋ยว เปิดเจ็ดเปิด จี โอ ให้ดูนะครับผมนี่ จี โอ ดูตัวหลัง นะครับทำงานนะครับผม เนี่ยยกขึ้นได้นะครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว วงเลี้ยวแคบไปหน่อย อ่ากับรถ ปึ๊บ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 อันนี้เกียร์ช้านะครับเกียร์ low ถ้าเกียร์ high ก็ตบมาเกียร์ high ได้ ก็ก็ ถ้าใครเล่นอยู่ก็ จะรู้ว่าชิเปล่านั้นงานดีนะครับผม โอเค อ๋อโอเคเลยนะครับผม ก็นี่เป็นระบบไฮนะครับผม เดี๋ยวดูนะปุ๊บปุ๊บลองเข้าเกียร์สามดู เกียร์สอง โอเคนะครับผมกำลังเครื่องยังดีอยู่ โอ้โหโอ้ยเกียร์เข้าง่ายว่ะ โอ้ อ่าโอเค ครับบาย ปึ๊บ โอ้ยเกียร์แรงเว้ย โอเค โอเค รีวิวประมาณนี้นะครับผมนะก็นี่ลงมาจากญี่ปุ่นนะครับผมเป็นรถมือสองเก่าญี่ปุ่นนะครับแท้นำเข้าเพิ่งมาลงมาแล้วก็เราก็ทำให้ใช้งานได้นะครับผมสภาพเดิมๆนะฮะอันนี้ก็ราคาก็เดี๋ยวแจ้งไว้ด้านล่างนะใครสนใจก็ติดต่อช่างเบิร์ดนะครับร้านนักบินอวกาศใน Facebook Fanpage TikTok นะครับผมรวมเลยโอเควันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ